ขั้นนาละ
ทีมกอกค่ะ
โทรศัพท์เบิ่งมัน เฮ้พออยู่เพ่ ยังดี
นี่เกี่ยวหน้าพอปีดมันสิคำ
ปียังจะมาเกี่ยวกัน
แยง หายหมดปี
เอาเกี่ยวเขาหลายเอาใส่หลาย
มันสิบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยค่ะเด้อ เรื่องนี้ก็พาพี่น้องกอเขาค่ะ <laughs> กอเขาแรงเด้อพี่น้องกอเขานี้ฝนค่ะฝนตกกลางเว้นนี่แล่นปกเขาเกือบบ่ทัน กะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับลุงค่ะ มีลุง หล่อนมาจากกรุงเทพเนาะค่ะ ลุงทง พี่ชายสาวกรรณิกาเนาะค่ะพี่คนกลางตอนนั้นลุงไง ก็เฮ็ดกับแซนด์วิชคือเราค่ะกับ บาวสุวิทย์ ทักทายพี่น้องนะเจ้า
สวัสดีครับ
พี่อาร์ตสวัสดีนะครับ
เอาแต่เทิงมาเด้อลูกตัวนึง แซม
ลูกชายไงกับมาเด้อค่ะมื้อนี้มาซอยกัน สวัสดีครับ งานซอยกันค่ะพี่น้องโตที่เหลือกะสิย้ายออกหมดเลยเนาะลังหาเพิ่นแดด กะสิตากบางๆค่ะกะสิเก็บให้หมด ตอนสุวีก็ได้หยุดเกี่ยวเขาวังเที่ยงนี่ค่ะ
แม่ถือเบิ่ง
เบิ่งทางไตมันเด้อลูกคันทางไตมันเปียกก็บ่ต้องเอาแต่ตรงกลางๆมัน
แม่นพวกนี้ไปอีก จะมีถุงจังถุง
หลังจากที่ กอกเขาแล้วเขาไปขึ้นเราเนาะพี่น้องบัดนี้กสิพาพี่น้องไป เปิดของฝากค่ะ ของฝากจากแม่ FC เนาะมาหอดแต่เมื่อวานแล้วว่าท่านได้เปิดอยู่พี่น้อง ของฝากจากคุณแม่ราชนีเนาะค่ะ ทางกำแพงเพชรเนาะ เดี๋ยวสิไปลุ้นกันค่ะ ว่ามีหยังแน่ๆเนาะในกล่อง
หัวขาดในปาก
มันนั่งอยู่ใน
เอื้อนะ เอื้อ เอื้อนะเอื้อนะ
นี่ก็มาทานแต่ว่า
เอื้อนะเอาอีกเข้าไป
เสือแค่นี้ก็บ่ใส่
ผู้หญิงขากจะได้ขนมเหมือนซองกล่อง
นี่มาทานแต่ว่าไอ้เงิน100กินได้มาได้นะ
เห็นยังกับ
หลายคนอยู่เฮ็ดยังเป็นเหมือน
ซื้อได้มาได้นะ
ขับรถไทยกับเป็น
ขับรถไทยก็ได้รถเกี่ยวก็ขับเป็น
ครับ
<laughs> หากบ่ทันให้เกี่ยว
จัดมาโต๊ะตักตามห้องดาบมาเทเลย จวดเลย คุณเบียร์ยกขึ้น
บ่ให้มันตักออกก่อนมันสิเนี่ย
ไหล
ตักตัก เออโต
เดี๋ยวพอเขาแล้ว เอาไปขายเองเด้อถุงหนึ่ง เอาไปขายบ่ได้ หมูหูนับเด้อ
ไอ้
เอาไปขายบ่ได้ก็บ่ต้องขาย
โยไปคือผู้ข้ามเลย
อยู่เร็วๆนะหัวหน้า
กูคำละ หลักไปได้ตีหาแล้วจนตีสี่
เร็วๆนะหัวหน้าเอ้ยโอ้ยเนาะกูเมื่อยกูจับตรงไรกูกับเมื่อยลูก ใส่แรงงานเนาะมึงเนาะ
กินกินหลายก็เฮ็ดสิหรอก
กินยังกินบ่ปากเนาะ เฮ็ดกับบ่ปากเนาะอัด
เอาโจมเทโจมเท
ยอมเท่เลยอัด
อัดจมเลย
อัดตรงๆ
เนี่ยจมอ่ะ
อัดจับวะ
เออ
สิดมา
เพื่อ
เนี่ยเป็นอยู่ไหนมันน่าขี้ขาดเนาะ
ด้วย
โอ้ยมันเฮ็ดเป็นเนาะก็บ่ขี้ขลาดเนาะก็เฮ็ดช่วยอยู่
เฮ็ดปากโลโลมาเลยที่ไหนเฮ็ดปากโลโลก็ปากมึงจะอัดเอ้ย
โอ้พี่อาจ เจ้าอยู่ขึ้นมาเนาะ <laughs> เจ้าผู้ยกขึ้นมา
เอาขึ้นยังไง
ไปยกซอยเขาแซม
ตัวย่อว่าเป็นเว้ยเอาตัวผีที่น้องมันไก่
เออมันจะถอยเหยียบขาดทางหลังนะอัดมันอาขาดใส่มึง
เออง่วงแน่
ยางมาก่อน
เอาขึ้นรถแล้วค่ะพี่น้อง เที่ยวนี้มื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อน
เอาเห็ดจังสีว่าใส่กันยกคนเดียว
มื้ออื่นสิเคลียร์ให้มันบ้างได้เก็บเบิดซุแพ
เฮ้ยเอาแบก ใส่แรงงานนี่วะ
แบกมาแล้วมันง่าย ยางอุ้มมา
เจ็บแขนนี่ยังวะ
บ่นั่น
ก็มีบุญเนาะ
เอากระเบียง เออ เนาะอัดเขาทำ ตัวหลอก พอมัน
<laughs>
เนาะวะลุงที่แบกเร็ว เอาดีๆเด้อมึงอยู่ให้ถึงบากูเด้ มึงนะของมึงเนี่ยสองอันน่ะ
หามถั่วสองคน หามไป หาม
เอาหามา
เออหามไปเลยลูก
ไปหามาเออ
ไป เอาละ
เอาหรอ
จับ
ปล่อยไหม
ดากนุดปากนุดปากนุด
ปากรุดแผ่ปากรุดแผ่ไม่มันยางให้เยอะ
แต่มันเริ่มมืดแล้วมันมืด
เอา <laughs> อาแซนด์วิชที่เหมือด
เอ้ย
เอ้ย
พกไว้ได้ยาง
วันนี้ก็มาขึ้นเหล่าเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ากะสิมืดแหน่จักหน่อย ฝนตกค่ะมันก็เลยได้ปอกคำ
ขอบคุณยังโอ้ยบ่ต้องเอาไว้ไหนนี่
แซม ขึ้นไปเทิงๆมือติดอยู่ข้างล่างเอา เอาใส่บาไป
โอ้ยอย่าเบียดก่อนอุ่มเอา
ผมก็เลี้ยงเราก็ได้ว่าคุณต้อง
ถอยตีละ เก็บไข่
ขอบคุณละคุณ วางเลย ไม่ต้องให้บ่ให้เกียรติถึงไม่ต้องให้เกียรติผมถึงขนาดนั้นหรอก
โอ้ยห่วยห่วย
ว่างเดี๋ยวผมจะเก็บ
อุ้ยพอยวิว
ผ้าถ่ายเนาะ
เอาดานเขาไปเลย
เอาดาเขา
เออ
หัวบ่เอา
บ่ ย่อใส่บาตรเสียมมา เดี๋ยวมัน
มาแซมมาบามึงมา
บ่เห็นมัน
เบิ่งมึงเนี่ย
เบิ่ง
ลุงเบียร์กับผาแล้วก็ยีเจ็บแขนเลยบัดนี้
ที่สิกิน เอาเออ
สาม
ตามแพ้บ่หมด
แพ้
ที่ว่าหมายมาติดมาติดว่าแต่ไปผูก
เอา
ก็ตอบไว้ผู้หญิง
เร็ว
เวียงมา โอ้ยมันหนักโย
มึงมันเห็นอู้กูก็ตายแต่เราเพื่อไม่เหงากูเลย กูยกให้มึง
ใส่บาซ้ายใส่บาขวา
เอานี่ไปสิ เอาขัวแล้วเนาะกระสังก็สิหันให้ดิ
เจ้าหันข้างซ้ายไม่เหี่ยง
ไอ้นี่คือทรายฟองเลยนะ กูก็เมื่อยกันไป
คันนะครับ มันคลายนะครับอยู่ข้างล่างไม่เหมือนอยู่ข้างบนนะครับ
กูเสากูดูเห็นกูขาด
โอ้ย อยู่พอไปแปะ
ก็เปี้ๆเป็นอยู่เขาได้สามทงมึงอยากตายบนหัว แล้วก็สิว่าหยังล่ะ เนาะ
เนี่ยกูมาวางสีเท้าใส่อะไร
ห้องอยากได้อยู่นั่นเนาะ
อยากได้บาโอ้ย
อาวุธ
ตัวนี้เขาอยากได้อุ้ม พออยากได้ตรง
นี่ก็
เออ จะลงถงสุดท้ายเด้อหนึ่งสองถง
แม่สิบันเปียกก็คิดว่า
ค่ะพี่น้องหลังจากที่กรอกเขาแล้วเนาะเขาขึ้นแล้วเราจะมาเปิดกองของฝากนะคะ มีหยังแน่นอนนี่ ปิดมาเร็ว
ว้า เดี๋ยวนั่งเลย เดี๋ยว โอ้ยอีกด้วย
มาวีดมา มาพึงเบิ้งเบิ้งนี่ โอ้ มีเสื้อมีกางเกงด้วย เสื้อผ้าค่ะพี่น้อง โอ้ถือว่าเนื้อดีค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ขอบคุณคุณแม่รัชนีเนาะค่ะ ที่เมตตาครอบครัวสาวกรรณิกาเนาะ เอาออกเบิ้งเบิ้งมีกางเกงมีเสื้ออีหยังแน่ๆนี่ เสื้อยืด เอาออกมั้ง นี่เป็นเสื้อผ้าเนาะค่ะ พึ่งเบิ้งพึ่งตัวนี้ โอ้ตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ต งามตัวละเอาออกเบิ่ง
แขนยาว
เสื้อนี่แม่เสื้อนี่เออพึ่งจังสั่นแม่ลูกเออ นั่นแหละ สวยงามค่ะพี่น้อง ใส่เบิงเอาออกมาอีก ตัวนี้เป็นชุดนอนบ่เนี่ย
เป็ดจะไปกินมัน
ตัวนี้ชุดนอนค่ะพี่น้อง เอาออกมา เป็นเสื้อผ้าผู้หญิง มีหอสิน
ไม่ขาดก่อน ไปสปอร์ตสุดท้าย
โอ้นี่เสื้อตัวนี้ไว้ใส่หน้าหนาว สวยดี เอามา พึ่งออก นี่ แจม
โอ้อาวุธ
โอ้ยนี่อะแซมพอดีเลยแซม ลูกใส่ไงมากเสือแบบนี้นะคะพี่น้อง ใส่ได้อยู่ค่ะ คุณแม่ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ บ่เจ็บบ่ไข้ มีความสุขเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ พี่น้อง ขอบคุณ คุณแม่ราชนีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกาเนาะค่ะ ลาไปก่อนเด้อค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เหยียบกู